ถึงแล้ว Hotel JIN แต่ ถึงแล้ว Hotel JIN ดูแต่ <laughs> What happened วะ ไอไม่ได้ตั้งใจนะ <laughs> เข้าไปเลย
โรงแรม Hotel JIN Morioka ค่ะ เราพักที่นี่ 2 คืนนะคะ ราคาต่อคืนเนี่ยอยู่ที่ 12,330 เยน แล้วก็รวมอาหารเช้าแล้วค่ะ สำหรับ location ของโรงแรมนี้นะคะ อยู่หลังสถานี Morioka ค่ะ เราก็ใช้เวลาเดินประมาณสัก 10 นาทีนะคะ เพราะว่ามีกระเป๋าด้วย เป็นย่านที่ไม่พลุกพล่านนะคะ ระหว่างทางเนี่ยก็มีร้านสะดวกซื้อก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ
ดันเข้าไปเลย แล้วเสียบแล้วก็ให้มัน แกรก อ๋อปุ๊บปิดจบเลยทำนี้ ดีกว่าหลาย ๆ ที่ที่เคยไปที่แบบพอเปิดหน้าต่างมาเป็นวิวตึกอีกตึกหนึ่งไม่ใช่อะไร เมืองนี้เขาสงบสงบไม่ได้แบบว่าตึกติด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 กันมาก เอาห้องมาก็ประมาณนี้เลย ที่เหมือนวางกระเป๋ามากาง แล้วก็เปิดกระเป๋าเลย เปิดได้2ใบ มีใบเล็ก 20 นิ้ว อันนั้น 24 นิ้ว ประมาณนี้ แขวนผ้าเช็ดตัวผ้าเสื้อผ้าอะไรใด ๆ ตรงนั้นก็คือ เกิดสงคราม ให้ดูไกลๆดีกว่า มันไม่เรียบร้อย มีกาน้ำ มีไดร์เป่าผม เหมือนจะมีโคมไฟแต่เอาไปไว้ตรงนู้น มีทีวี แล้วก็พวกถ้วยชามชากาแฟอะไรเงี้ย อยู่ในตู้นี้ มีชากาแฟหรือเปล่าไม่แน่ใจ อาจจะมีแค่ถ้วย อันนี้สองอันนี้ย้ายมาจากข้างบนโต๊ะ น่าจะเป็นเครื่องฟอกอากาศนะ ทำความชื้นอะไรเงี้ย อันนี้โคมไฟแล้วก็อันนี้ตู้เย็น
มีความเซอร์ไพรส์หน่อยๆนะคะ นานๆทีจะได้เห็นโรงแรมญี่ปุ่น ให้น้ำด้วยนะคะ แจกน้ำคืนละ2ขวดค่ะ
ดูลิ้นชักแซ่ไม่มีอะไร ไม่จัดแล้วนะ โอ้ นี่แค่แก้วนะ ชา พวกชาไม่มีนะ จะบอกว่า อ่างเนี่ยลึกมากนั่ง เราแต่ว่าข้อเสียก็คือมาถึงก็คือข้อเสียเลย มันไม่มีที่เหนี่ยวขึ้นมาอ่างมันลึกอะ พวกแชมพูสบู่อะไรใดๆอะ ก็มีเป็นขวดๆแบบนั้นนะ มันไม่ได้มีเป็นถุงๆให้แหละ ถ้าอ่านไม่ผิดเหมือนเขาจะมีถ้าเกิดต้องการเป็นถุงๆซองๆอะ300 เยนนะจ๊ะ เขาจะจัดให้เป็นเซตเลยจ้ะ แล้วก็คุณชักโครกอันนี้แปลกมาก เขาจัดให้เอียงๆ สงสัยถ้าเกิดแบบตรงๆหน้าเขาน่าจะติดกำแพง เป็นแบบว่าชักโครกเอียงๆ ก็โอเคนะ แก้ปัญหาดี กับห้องแคบๆแบบนี้นะ มีผ้าเช็ดหน้าให้2ผืน ผ้าเช็ดตัว2ผืน คูปองอาหารเช้าของโรงแรม Hotel JIN นะฮะ เริ่ม 6:30 ฟังคูปองในนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออก ตรงนู้นเป็นโซบะร้อนข้าว นัตโตะขนมปัง ตรงนั้นเป็นโซน เขาเรียกอะไรเครื่องดื่มเหรอ กาแฟนมคอนเฟลกนี่มีของหวานอยู่ตรงนั้นด้วย โซนโน้นเจ้าตุ๊ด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  ตุ๊ด ตุ๊ด นั่นเลย สิ่งนี้ก็คือนัตโตะนั่นเองนะคะ ชินจังไม่ชอบกินแต่เราชอบกิน เอ๊ะ ของดีของชาวญี่ปุ่น ที่ทำให้เขาอายุยืน กินทุกเช้าเนี่ย มันคือ โปรหรือพรีไบโอติก อย่างดี ทำให้แบคทีเรียในลำไส้แบบว่าคลึกครื้น ปู๊ดปู๊ดใส่เข้าไปใส่เข้าไป นี่จับมัน คนเข้าไปมันต้องจริงจริงๆอ่ะมันควรกินโปะกับข้าวนะ ไปเอาข้าวมาถ้วยนึงเลย อันนี้เป็นห้องอาหารเมื่อเช้า พอตอนบ่ายถึงบ่ายสองถึง5 ทุ่มก็เป็น free space ที่ เรามานั่งกินข้าวได้ด้วย ดีมากเลย อันนี้เราก็ไปซื้อของกระปุกกระปิก อาหารเย็นจากซุปเปอร์ มากินกันที่โรงแรม
ซึ่ง มันไม่ใช่อาหารเย็นธรรมดา
เฮ้ย คือซูชิ นั่นเองนะคะ
ก็ขอสรุปการรีวิวโรงแรม Hotel JIN Morioka นะคะ เรื่อง location เนี่ยก็จะอยู่ห่างจากสถานีรถไฟประมาณ 400 เมตรค่ะ ห้องก็โอเคนะคะ ตามสไตล์ Business Hotel มีน้ำเปล่าให้ด้วย อันนี้ดีงามนะคะ แต่ว่าหมอนนะแบนไปหน่อยค่ะ ส่วนอาหารเช้าอันนี้ก็ดีค่ะ มีให้เลือกหลากหลายมากเลย แล้วก็มีอาหารท้องถิ่นด้วยนะคะสำหรับเรื่องของการต้อนรับเนี่ยพนักงานก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อะแต่ก็พยายามช่วยเหลือดีค่ะ ก็หวังว่ารีวิวนี้จะมีประโยชน์นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่กับการรีวิวโรงแรมถัดไปค่ะ